สื่ออังกฤษเองเปิดเผยนะครับว่ามาดริดนั้นยังไม่หนำใจกับศักดิ์ศรีของทีมหงแดงครับล่าสุดจะขอเอาคนนี้ไปด้วยอีกหนึ่งคนครับแกรมเบลลี่ครับคนนี้เป็นนักข่าวของ ที บี อาร์ football นะครับได้เปิดประเด็นข่าวล่าสุดที่เล่นเอาแฟนๆของทีมลิเวอร์พูลเองอาจจะต้องไม่พอใจไปตามๆกันนะครับหลังจากที่ตอนนี้พวกเขาขยับเข้าใกล้การเซ็นสัญญากับเทรนต์อาร์โนไปแล้วครับล่าสุดเองพวกเขาก็หวังจะเอาคนสุดรักสุดดวงใจอย่างทางเจอร์เก้นคล็อปเข้ามาทำหน้าที่เป็นกุนซือแทนที่ของคาร์โลอันเชลติครับทั้งนี้จากกระแสที่มาจากการปลดโดริวาลจูเนียร์เฮดโค้ชทีมชาติบราซิลออกจากตำแหน่งหลังจากที่พาทีมนั้นบุกไปแพ้คู่ปรับอย่างทีมชาติอาร์เจนตินาแบบยับเยินจนเกือบกลับเอาบราซิลไม่ถูกเนี่ยที่หนึ่งประตูต่อสี่ซึ่งสหพันธ์ฟุตบอลของเซเลเซาเองก็หวังจะทาบทามคาร์โลอันเชลติเข้ามากุมบังเหียนทีมชาติเป็นรอบที่สองให้ได้นะครับหลังจากที่เคยทาบทามมาก่อนหน้านี้แล้วหนึ่งรอบแล้วก็ถูกปฏิเสธไปแล้วครับและหากทางเทรนเนอร์ชาวอิตาเลียนเองตอบรับในข้อเสนอครั้งนี้ก็คาดว่าทีมราชันชุดขาวจะไปติดต่อหาอดีตผู้จัดการทีมของหงแดงและรวมไปถึงทางชาบีอลอนโซอดีตนักเตะของทีมมาด้วยอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งสองคนนี้เป็นแคนดิเดตนะซึ่งทั้งคู่เนี่ยถือว่าเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดนะครับในเวลานี้ที่จะมารับหน้าที่ต่อจากทางดอนคาร์โลครับและก่อนหน้านี้เองตัวของคล็อปนั้นเคยประกาศยืนยันมาแล้วนะครับว่าตัวของเขาจะไม่รับงานที่ไหนเลยโดยเฉพาะในส่วนของการคุมทีมพรีเมียร์ลีกอีกแล้วนะครับเนื่องจากว่าไม่ต้องการต่อกรกับอดีตทีมแต่อย่างไรก็ตามกับทางเรอัลมาดริดเนี่ยอาจจะเป็นข้อยกเว้นก็เป็นได้นะครับและเพื่อนนะครับมีความเห็นอย่างไรกันบ้างครับหากว่าเจอร์เก้นคล็อปเองจะจับงานคุมทีมกับมหาอำนาจฟุตบอลอย่างเรอัลมาดริดครับลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ